สวัสดีครับ วันนี้พามาชมไก่หนุ่มนะครับ ขังชำไว้รออายุนะครับ ไก่หนุ่มสวยๆเลยครับ เป็นไก่ง่อนนะครับ ช่วงนี้ไก่ถ่ายขนนะครับเนี่ย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ